สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสเพเหระนะครับวันนี้จะมาพูดถึงการ ทำในส่วนของเครื่องเจ้าตัวนี้ครับ นี่ครับเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนะครับก็จะเป็นเครื่อง พิมพ์บาร์โค้ดครับ เอาไว้พิมพ์บาร์โค้ดครับนอกจากจะพิมพ์จากโปรแกรมได้นะครับจะแนะนำครับตัวนี้จะมีแนะนำว่ามีโปรแกรมแยกครับซึ่งทางเราเซตออกแบบไว้ให้นะครับลูกค้าสามารถที่จะเลือก แบบต่างๆได้นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะเข้าตรงส่วนไหนนะครับ ครับกลับมาที่หน้าจอนะครับ ก็สามารถที่จะขึ้นมาที่หน้านี้ได้เลยนะครับเป็นโปรแกรมที่ทางเจ้าหน้าที่ทางเราติดตั้งให้นะครับ ลูกค้าที่สั่งซื้อพร้อมเครื่องพิมพ์บาร์โค้ดนะครับเจ้าหน้าที่จะลง driver ให้เรียบร้อยครับมาพร้อมโปรแกรมที่เห็นตามภาพครับ ดูตามภาพกันได้เลยนะครับ ปกติคือโปรแกรมถ้าซื้อที่อื่นจะไม่มีนะฮะนี่เป็นทางเซตของทางเรานะครับที่เราเซตไว้ให้นะครับ ในส่วนของ นี่ครับรูปแบบการให้ใช้งานนะครับให้ตามว่าให้เลือกใช้งานได้เลยว่า ต้องการรูปแบบไหนเปลี่ยนโลโก้รูปแบบของทางร้านที่อยากจะมีบาร์โค้ดสวยงาม เข้ามาในการใช้งานนะครับเรามีให้เลือกพร้อมใช้งานเลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองพิมพ์นะครับวิธีการพิมพ์ก็ง่ายๆครับนี้ผมได้ตั้งค่าเครื่องไว้แล้วเนาะผมก็จะพิมพ์ จำนวนหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะตัดมาที่กล้องตัว นี้นะครับในเครื่อง ก็จะเป็นตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ ใส่กระดาษเรียบร้อยแล้วผมกดพิมพ์ครับ โค้ดออกมาครับตามที่ผมเลือกนะครับ เห็นไหมครับ เอามาดูว่าต้องการใช้แบบไหนหรือว่าอะไรนะครับก็จะมีให้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับออกมาสวยงามครับตัวนี้ สวยงามมากเลยก็คือจะตัดมาเป็นดวงๆนะครับเนี่ยครับประโยชน์ของการมีเครื่องพิมพ์บาร์โค้ด เพราะว่า เราสามารถดูนะครับผมชอบแบบนี้ ผมแกะออกมาได้เลยครับเห็นไหมครับ ผมแกะปุ๊บผมติดสมมติว่าผมติดสินค้านะครับผมก็ติดได้เลย ติดเข้าไปสมมติว่าปากกาตัวนี้เป็นสินค้านะครับผมก็ติดบาร์โค้ดได้เลย นี่ครับประโยชน์เครื่องพิมพ์บาร์โค้ด เครื่องพิมพ์บาร์โค้ดนะครับด้วยอย่างที่บอกนะครับนี่ทางที่เราออกแบบนะครับสามารถ ทำได้ทั้งถ้าตามภาพนะครับ เห็นไหมครับ เป็น QR code ได้ด้วย เลขตามที่ต้องการนะครับแล้วก็รันพิเศษนะครับทางเราเนี่ยสามารถรันพิเศษนะครับเดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ให้ดูนะครับ นี่อาจจะไปเร็วนิดนึง เดี๋ยวผมตัดไปหน้าจอก่อนนะครับเมื่อกี้ผมสลับมาที่หน้านี้นะครับต้องขออภัยก็คือ เราสามารถที่จะพิมพ์บาร์โค้ดที่มี QR code ได้ด้วยนะครับ ในการใช้งานเห็นไหมครับตามภาพนะครับ และเลข run ของที่เป็นบาร์โค้ดก็สามารถกำหนด run ได้ด้วยนะครับ เป็นพิเศษจากทางเรานะครับ ตรงนี้เราสามารถทำให้ได้นะครับ ในเห็นหน้าจอไหมครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นเลข 9001 เดี๋ยวผมตั้ง QR code เป็นมาตรฐานเลยครับ 90001 ผมจะทำการ run นะครับ ว่าบางคนต้องการ run นะครับ กดไปที่ Copy ครับจำนวนที่ต้องการสำเนากับอันนี้เราก็เลือกครับ ผมจะเลือกมาให้มัน run ไป 3 เลขครับ 9001 9002 9003 ครับ อย่างละ2 Copy อย่างละ3 Copy ครับ ผมก็ใส่เลข 3 3 นะครับ ในการพิมพ์เดี๋ยวมาดูนะครับ โอเค ผมกดพิมพ์นะครับ เดี๋ยวผมขอตัดมาที่กล้องตัวที่ซูมที่เครื่องนะครับผมกดพิมพ์แล้วนะครับทำการกดพิมพ์ครับโค้ดจะออกมา 9 ใบนะครับนี่ครับ ถ้าดูทำภาพถ้ามองเห็นนะครับ ใบแรกที่ล่างสุดนะครับ 9001 9001 มี2 9001 มี 3 ใบ เห็นไหมครับ 9002 9002 9002 ก็มี 3 ใบ 9003 9003 9003 ก็มี 3 ใบในการใช้งานครับ ง่ายๆเลยครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ โปรแกรมจะมาพร้อมเครื่องนะครับ เห็นไหมครับบาร์โค้ดก็จะเป็นแบบตามนี้นะครับ ก็คือใช้งานง่ายเป็นม้วนนะครับ วิธีการใส่หรืออะไรก็ง่ายนะครับสเพเหระครับ นี่ครับวิธีการนะครับ เราก็สามารถที่จะเปิดได้นะครับ ในส่วนของเครื่องนะครับ เปิดได้ง่ายๆได้นะครับก็ตรงนี้ เครื่องตัวนี้นะครับ จะเป็นเครื่องที่พิมพ์ความร้อนก็คือ 1 ไม่ต้องใช้หมึกนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงกังวลว่าจะต้องมานั่งเติมหมึกหรือเปล่าครับ ไม่มีครับก็คือเราไม่ต้องเติมหมึกครับ นี่ครับ เราไม่ต้องเติมหมึกหรือว่าอะไรเลย วิธีการดูแลของเขาก็คือง่าย ๆ ครับ ก็คือตัดมาที่หน้าจอหลักหน่อยนะครับ จะมีปากกาตัวนี้ครับจะเรียกว่า Thermal Printer Cleaning นะครับ Pencil นะครับ Pen นะครับโทษทีเราก็สามารถที่จะนำปากกาตัวนี้นี่ทางเราพิมพ์บ่อยครับใช้บ่อยหัวดำเลย ก็สามารถที่จะเช็ดตรงข้างนี้นะครับ ในการใช้งานได้นะครับ ดูแลรักษาถ้าเกิดใครเป็นลูกค้าเก่าหรือว่าอะไรนะครับ ก็อยากให้ภาพมันคมชัดนะครับ ติดแน่นทนนานนะครับ ก็ใช้ตัวนี้นะครับ จะเป็นประการการใช้งานนะครับ ถามว่ามีเครื่องพิมพ์บาร์โค้ดดีไหมครับสำหรับลูกค้าที่ได้ติดสินค้าที่ไม่มีฉลากในการใช้งานนะครับ เยอะ ก็ควรมีครับจะใช้งานง่ายนะครับ ตรงนี้แกะได้เลยนะครับ เราก็สามารถที่จะแกะติดสินค้าเราเห็นไหมครับ มันจะง่ายครับ ถ้าเราใช้เครื่องพิมพ์ปกติบางทีก็อาจจะต้อง ติดใส่กระดาษ A4 แล้วก็ติดนิดนึง อาจจะมีความวุ่นวายนะครับ ตรงนี้ก็จะง่ายหน่อย จะสั่งกี่ร้อย กี่สิบ กี่พันดวงก็ได้นะครับ ตรงนี้กระดาษเราก็มีจำหน่ายนะครับ แต่ส่วนบางคนนะครับ บางท่านถ้าเกิดสินค้าในร้านนะครับสมมติเอาไปใช้กันในโปรแกรมร้านค้าปลีกนะครับ เราไม่ได้ใช้เยอะ โปรแกรมก็จะมีเมนูลัดนะครับ ก็อาจจะอยู่ในคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็สามารถจะไม่ต้องใช้ตัวนี้ก็ได้ครับ ถ้าสินค้าที่เราจะติดบาร์โค้ดมีจำนวนเยอะอย่างเช่นน้ำแข็งหรือว่าอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยระบบช่วยคีย์ก็มี แต่ถ้ามีเครื่องพิมพ์บาร์โค้ดก็อย่างที่บอกครับ เราก็สามารถที่จะออกแบบติดตาม shelf อย่างที่เราต้องออกแบบได้ ตามที่เราต้องการชื่อร้านกิจการเห็นไหมครับ เราติดไว้เพื่อให้ลูกค้าได้เห็นการชัดเจนนะครับ เวลาซื้อของจะได้มีป้ายที่ชัดเจน โปรแกรมบาร์โค้ดตัวนี้ใช้งานได้ใช้งานกับเครื่องพิมพ์ตัวนี้นะครับ ก็คือจะมาเป็นคู่กันนะครับ ตรงนี้ ก็ลองดูนะครับสัพเพเหระในการเลือกใช้งานเครื่องพิมพ์บาร์โค้ดก็ไม่มีอะไรเลย ก็จะอยู่ในส่วนของใช้งานร่วมกับโปรแกรมลูกค้าต้องการใช้ติดสินค้าอื่นๆนะครับ ก็ถ้ามีปัญหาอะไรนะครับ หรือต้องการอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามมาทางเราได้นะครับ ติดตามช่อง YouTube นะครับ พยายามจะหาสาระต่างๆนะครับ เพราะว่าทางเรามีทีมงานดูแลตลอดการใช้งานอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะท่านจะซื้อโปรแกรมอะไรไปนะครับ เจ้าหน้าที่คอมแมทสปาเครื่องใช้ไฟฟ้าโพสต์ออนไลน์นะครับ ตั้งแต่ออฟไลน์นะครับ เราก็ดูแลนะครับ ตลอดอายุการใช้งาน ก็ลองดูนะครับ ถ้าใครยังไม่มีเครื่องนี้คิดว่าจะเป็นหรือ ต้องการใช้งาน ก็สั่งซื้อมาทางเราได้นะครับ ทางเราก็มีให้บริการนะครับ หรือติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้ก็คงจะเป็นคลิปการอธิบายเครื่องการใช้งานแค่นี้นะครับ ถ้ามีอะไรสอบถามก็สามารถที่จะสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนวันนี้ก็เช่นเดิมครับ ไปก่อนนะครับสัพเพเหระครับ เครื่องพิมพ์บาร์โค้ดครับผม สวัสดีครับ